ทางกลับอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นั้นเอ้ยโห diamond เหรอ ไปยังไงวะน่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft นี่เช่นเคยนะครับ EP นี้ก็ตามปกคลิปเลยแล้วกันนะครับก็มาเก็บผ้าคลุมนะครับเพราะว่าตอนนี้อีเวนต์ใกล้หมดนะเหลืออีก8ชั่วโมงนะครับณวันที่อัดคลิปนี้ลงน่าจะหมดพอดีนะครับก็เป็นผ้าคลุมอันสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ใส่ผ้าคลุมอันนี้เพื่อรอรับผ้าคลุมอันใหม่นั่นเอง มีการแจ้งเตือนอะไรเนี่ยอ๋อ Minecraft Movie นะน่าจะฉายแล้วแหละถ้าใครได้ไปดูแล้วก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับว่าสนุกหรือเปล่าไปเริ่มอีเวนต์ดีกว่านะครับใกล้หมดเวลาละโอเคครับตอนนี้เรามาที่อีเวนต์นะอีเวนต์นี่ครับเป็นอันที่6นะครับอันสุดท้ายแล้วก็คือถ้าที่ลองแปลดูมันเป็น นำ diamond กลับคืนมานะ60 เม็ดถ้าที่ผมจำไม่ผิดอะ diamond มันจะอยู่ในส่วนของด่านที่เราต้องไปขุดนะครับก็คือเหมืองนั่นเองนะ เพราะเหมืองเป็นที่เดียวที่เราจะได้เพชรจากบอสนะครับเป็นบอสตัวใหญ่ๆถ้าใครที่เคยได้ดูคลิปก่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะ เอ้ย stage 2เปิดแล้วเหรอ ไปดีครับน่าจะมีเพชรให้เราขุด โอ้โหได้ลอง map ใหม่ด้วยแต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว เข้ามาช้าไปก็ น่าเสียดายนะเพราะว่า map นี้จะจบแล้วไม่รู้ว่าจะให้กลับมาเล่นได้อีกครั้งหรือเปล่า โอ้โห มีสเกลด้วยเหรอวะ ตอนนั้นไม่มีนี่ โอ้แล้วมอนเยอะด้วย โอ้ยนี่บอส แสดงว่าชั้นที่2นี่มันแบบมาตอนไอ้นี่นะครับ โอเคแล้วผมก็เข้าไปในไอ้นั่นพอดีด้วย มาตอนที่ quest มันจะจบแล้วนะครับอีเวนต์จะจบแล้วนะ เนี่ยได้19 เมตรนะครับขาดอีกนิดหน่อยน่าจะเกิดบ่อยนะสำหรับชั้นที่2นะครับ ถ้าใครที่ ลองเล่นอยู่ตอนนี้ก็ นี่ได้นะบอกได้นะครับเพราะว่าชุดเกราะพวกนี้เราต้อง อัพมาเต็มๆหน่อยนะ มีแร่ที่ได้เยอะอยู่นะครับน่าจะตังค์น่าจะเยอะกว่าไอ้ชั้นแรกนะ แต่มอนนี่ก็เยอะกว่าเดิมนะครับไม่รู้เป็นที่คนเล่นเยอะหรือเปล่า โอเค เอา เน็ตผม ping นะ ping อยู่นะครับไม่รู้ว่าคนเล่นเยอะหรือเปล่า creeper น่าจะมีโซน diamond อยู่นะถ้าที่นี่มันมีแร่พวกเนี้ย มันต้องมีประมาณ3แร่นะครับขนาดไอตอนปกติมันก็ มี3แร่นะ ก็มี coal แล้วก็อะไรนะ เหล็กแล้วก็ redstone นะครับแต่ที่นี่ที่ผมดูว่ามีแค่ทองแล้วก็ ไอเขาเรียกอะไร lapis <laughs> นึกชื่อไม่ออก แต่เดาน่าจะมีเพชรนะครับมันต้องมีนะ ไม่งั้นจะมีแค่2อันก็แปลกเกินนะ โอเค แต่มอนเยอะจริงนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะอัดอยู่นะ กลัวโปรแกรมอัดมันเสียงนะ อันนี้มีอะไรหรือเปล่า มันน่าจะมีทางลับนะครับ น่าจะมีแหละ แล้วก็ห้องบอสนะ แต่ไม่รู้ต้องไปที่ไหนเหมือนกัน เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก เฮ้ย นี่ไงบอส โอ้โห ไปครับ ไป ไป ต้องช่วยตีแล้ว โอ้มี Enderman ด้วยวะ เรียบร้อยครับ ได้เพชรมา16 เม็ด ทำไมน้อยลงเรื่อยๆวะ เฮ้ย นี่ไงบนหัวก็มีเพชรนะ โอเค ตีได้แมนนะ ตัวน่ารำคาญครับ นี่ครับ diamond เนาะ ใช่ มอนเยอะจริง <laughs> ได้บู๊อยู่นะเนี่ย แสดงว่าของที่เราได้อัพมันน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะ ผมจะดู quest ก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยว เราน่าจะต้องไปส่ง quest ก่อนมั้งถึงจะให้ส่งเพชรก่อนถึงจะได้ quest อะ เมื่อกี้19โอเคครับ ต้องไปส่งอย่างนี้ด้วย อย่างที่บอกเลยมี3แร่แน่นอนครับ แจ่มไปเลยทีนี้แหละรวยรวย <laughs> น่าจะมีของที่อัพไปให้เรา เรียกอะไรให้เราอัพเกรดอุปกรณ์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทำทางไม่ได้แน่ๆ <laughs> ถ้าใครชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะเผื่อแบบมีอีเวนต์ใหม่ก็จะได้มาลองเล่นกันนะครับ เผื่อมีของแจกนะ อีเวนต์แจกของนะประมาณนั้น ไม่รู้ว่าอันไหนมัน ได้ตังค์เยอะกว่านะสำหรับพวกแร่นะ โจ๊ะโจ๊ะไม่มีเลยเกลือปะเนี่ย เฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือ อ๋อลองสังเกตนะมันอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้แร่เนี่ย หิน จำชื่อไม่ได้เลยดิไม่ได้เล่นนานไม่รู้ชื่อว่าอะไร แต่มันเป็นบล็อกที่ขุดแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แสดงว่าตรงนี้เคยมีแน่นอนไดมอนด์ 60 เมตรนะ สบายอยู่ แต่ตอนนี้เราเอาขึ้นมาใกล้ๆมือหน่อยจะได้ เช็คถูก <laughs> หยิบโอ้ จริงปะเนี่ย นี่ตกไปนี่ quest นี่ดีนะ ไม่ไปดีกว่ามั้งแต่มันมี diamond ตรงนั้นอะ แต่ชีวิตเราต้องกล้าเสี่ยงนะครับ ที่ผมกล้าเล่นก็เล่นในคอมนั่นแหละ มันเลยน่าลองเสี่ยงดู แต่ทางกลับอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นั้นเอ้ยโอ้ diamond เหรอ ไปยังไงวะน่า ตรงนี้ก็มี นี่60 เมกะชิลแล้วนะ โอ้พี่เก็บคนเดียวเลยปะเนี่ย เป็นผู้เล่นใหม่นะชุดเกาะ นี่นะ ชุดเกาะธรรมดาครับ โอ้ตรงนี้ครับตามผมมานะใคร ไม่น่าทันนะคลิปกว่าจะลงแล้ว8 ชั่วโมงไม่ทันว่ะเราจะตัดคลิปนี้เสร็จอีก นานนะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วกว่าผมจะอัพลงอีกก็นานอยู่ โอเคครับ เอาแร่อื่นไปด้วยกันเผื่อรวยเผื่อรวย โอเค เดินกลับไปมั้ย อันตรายอีกแล้ว น่าต้องปีนน้ำขึ้นไปปะ เย้ย อย่าปีนเลยรู้สึกจะอันตราย ไปไงวะเนี่ย ปึ๊บ เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ครบแล้วนะ64 เมตรอะแต่ถ้าฝนตกนี่ก็ ห้องเท่งนะครับ เละ มีอะไรติดหัวป่ะไม่มีนะโอเค โอ้โหเสียวไปเลยครับ <laughs> สมกับเป็นที่ชั้นที่2จริงๆ โอเค เฮ้ย diamond เพิ่ม มันหมานครับมันหมาน อยากไปต่อตรงนั้นก็มี diamond เพิ่มนี่หว่า ลองเสี่ยงดู ปึ๊บ โอ้ เสียวดีเสียวดี สวัสดีครับเอ้ย โอเคมี diamond เพิ่มปะ มีแต่ lapis นะครับ เราน่าจะลองขุดแหละอาจจะเจอเพิ่มก็ได้ โอเค เดินมาหาอย่างเดียวเลยนะแต่แรกหาง่ายนะสีมันดูแบบหาง่ายกว่าสีอื่นนะ สีมันแตกต่างนะครับใช้ได้อยู่ วันนี้เพชร แสดงว่ามันซ่อนอยู่กับแร่ชนิดต่างๆนะครับ ก็คล้ายๆ redstone นะ แต่ชั้นนี้จะเหมือนจะไม่มี redstone แล้วนะหมด โอเค มันก็หาได้2อย่างก็คือการมาขุดแร่แล้วก็ ฆ่าบอสนะครับ แต่ไม่รู้ด่านอื่นมันจะเจอเพชรหรือเปล่านะ โอกาสเจอคงไม่มีอ่ะมีคนตกลาวาตายไปแล้ววะ เฮ้ยเพชรอยู่กับทองวะ แสดงว่าเราขุดทองเยอะๆก็อาจจะเจอเพชรใช่ไหม ก็เป็นไปได้นะ อันนี้ทางรถไฟถ้ามันมีอะไรปิดอ่ะเราต้องไป ลงดันนะมันจะมีกล่องอยู่นะครับ คือเราไปเดินหาห้องบอสมั้งประมาณห้องที่มันเก็บของไว้อะ มันก็จะเจอ รถไฟนะครับเราก็ขึ้นรถไฟแล้วมันก็จะพาเราไปได้นะ มันก็จะไปโผล่ทางออกพอดีนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับหรือว่าอีเวนต์ใหม่อาจจะมานะอาจจะมีแนวนี้ก็ต้องเดินสำรวจหน่อยๆต้องเป็นคนรักการผจญภัยพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปเรื่อยจริงๆนะ <laughs> คลิปนี้ยาวไป สั้นไปก็คอมเมนต์กันไปได้นะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะจริงๆอ่ะผมก็อยากตอบทุกคอมเมนต์เหมือนกันครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมี fortune ให้เราอัพหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เลยตอนนี้ อาจจะมีดาบใหม่ก็ได้ ดาบ netherite อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แวะไปดูด้วยดิร้านค้า แล้วก็พุ่งตรงมาเลยนะครับกลัวอีเวนต์มันยากสรุปลงชั้น2เจอเพชร เนี่ยมันมานะครับ <laughs> 2,000 เพชรก็ไหวอะเฮ้ยทำไปเล่นไป ข้างล่างนั้นเป็นน้ำแล้วก็ เหมือนเป็นทางไปต่อโอเคได้อยู่ครับ สำหรับอีเวนต์แบบนี้ก็ แร่มันจะอยู่จุดเดิมนะครับแต่ว่าต้องให้เวลาในการรี แร่สักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็เดินตามทางก็จะเจอมันจะอยู่จุดเดิมนะครับ มันจะโดน fix เอาไว้แล้วว่ามันควรจะอยู่จุดนี้นะ ประมาณนั้นนะครับโอเค คลิปนี้สาระเยอะจัด <laughs> ปกติไร้สาระเนี่ยโอเค อยากให้มีอีเวนต์อื่นบ้างนะผมเพิ่งรู้ว่ามันมีอีเวนต์สนุกๆนี้นะ แต่มันก็เป็นช่วงๆนะครับที่จะมีอีเวนต์ใหม่ๆมานะ นี่ก็มาพร้อมสำหรับหนังโอ้ย creeper ไม่เล่นอย่างนี้เด็ มันสูงนะ ตกไม่ตายเหมือนกันนะ อยากลงไปเหมือนกันนะตรงนั้นเป็นน้ำใช่ไหม เป็นน้ำจริงๆใช่ไหม น่าจะใช่นะเสี่ยงโดดเลย เย้ย นี่ทำไมชนะนี่ <laughs> ตกมาตุยเหมือนกันนะ เฮ้ยขึ้นยังไงวะ มี diamond เยอะอยู่ ดูดิโอ้ diamond เกือบ2ชุดแล้วป่ะแต่แรกอื่นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เน้น diamond ก็ได้นะครับ แต่ถ้าตายก็ของก็หายนะเอ๊ก็ จะหายเฉพาะแร่นะครับส่วนที่ขุดไม่หายนะ อันนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ ตกมาบ่อยละตายมาบ่อยด้วย <laughs> เลยรู้ เอ๊เนี่ยเพชรแจ่มไปเลย เราไปหาทางออกแล้วลองไปดูร้านค้าดีกว่าเผื่อมันมีอะไรอัปเดตนะครับนี่ไงทางออก เอ๊ะไม่ยากไม่ยาก งั้นลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนนี่ไงมีเพชรเพิ่มโอ้โห หาง่ายจัดๆ เอาอะไรอื่นไปด้วยครับเผื่อได้ตังค์เยอะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเยอะเหมือนกันมี 16,000 แล้วเนี่ย นี่ก็ทางไปต่อเหรอ มีเพชรอยู่ข้างล่างด้วยเลย ตรงนั้นก็มีเพชรโอ้โหเพชรเพียบเลย ทำไม Survival เราไม่เจออย่างนี้มั้งเนาะ <laughs> อยู่เป็นแบบกระจายนะครับ โคตรเยอะ มีเพิ่มไหมโอ้นั่นไง ความจริงก็มีตามทางเยอะอยู่ไปหมดเลยนะ หาง่ายอยู่ นี่ก็จะได้ผ้าคลุมแบบหล่อเท่มาเฟี้ยวแล้ว ไม่มีอีกเหรอ ไม่มีแล้วมั้งอย่าลงไปเลย โอเค เอาแต่เพชรแล้วกันเนาะ น่าจะแพง <laughs> นี่มีห้อง emerald ด้วย เก็บได้ปะเนาะอยากรู้อยากรู้ ไม่น่าได้นะ ไม่รู้ว่ามันโตหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ ของตกแต่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มี diamond diamond อีกแล้วครับ อาจจะหน่วงๆนะเซิร์ฟ เฮ้ยมี diamond ด้วย พลาดไปได้ไงเนี่ย ไปได้อีกเหรอ ทางที่เรามานี่หว่า มีหลายทางอยู่นะ ลงล่างบ้างดีกว่านะเผื่อมีอ๋อคนนั้นน่าจะขุดไปแล้วล่ะ เฮ้ยตรงนี้เพิ่ม เอ๊ะเราไม่ได้ขุดไปนะครับ รอให้เสร็จผม ไปทางออกอยู่นู่น แร่รีนะ น่าจะรีแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับไป อ๋อมีเพิ่มอีก ตาผมก็ดีซะเกินนะหันไปเจออย่างเดียวเลย ปึ๊บ แร่อื่นด้วยไหนก็มาละ ไปครับนี่ทางออกเป็นอย่างนี้เลย ตามป้ายไปครับ ชิวๆเพิ่มมาเพิ่มเผื่อ วิ Enderman น่าลองกันนะ ไม่ได้เลย XP ก็ไม่ได้เลย อย่าไปตีมันเลยนะปล่อยมันเถอะ ไม่คุ้มค่า โอ้ creeper creeper น่าต้อง10 XP ไปข้างบนนู้นมั้ง มันเหมือนเป็นทางขึ้นน่าใช่นะ ไปไป let's go let's go ใช่เลย เย้ quest ผ่าน ได้ไปคุมล่องหนละตัง 5,000 เลยนะ ว้าวไปครับเราว่ากลับบ้านดีกว่าโอเคครับตอนนี้เรากลับเข้ามาแล้วไหนดู quest ดินซีเรียบร้อยจริงด้วยผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้ผ้าคลุมมั้งน่าจะใช่นะ เป็นของตกแต่ง นี่ก็ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะส่งไปที่ไหนเหมือนกัน ลองเช็คดูผ้าคลุมผ้าคลุม นี่ไงมาแล้ว โอ้โห อย่างเท่เฟี้ยวเงาะ แจ่มเลย edit ครับ สวยงาม ไหนดูซิเปลี่ยนแล้วเนี่ย ว้าวสำเร็จสำเร็จ ยอดเยี่ยม หล่อเทพเลย เราลองเข้าไปดูใน ร้านค้าดีกว่า มีอะไร เผื่อมีอะไรให้เราอัพนะ ตอนนี้เราตั้งไป20,000อัพไม่ได้แล้ว ซื้อไม่ได้ <laughs> หมดแล้วจริงๆด้วย ซื้ออะไรไม่ได้เลย โอเค อัพไม่ได้ทั้งอย่างเลยหมดครับ <laughs> ของที่จะซื้อไม่มีแล้วมั้ง ก็มีแค่ร้านค้านี่แหละที่เป็นซื้อของตกแต่งครับ ส่วนพวกอาวุธอะเหมือนผมจะเคยเห็นนะ แบบไปที่ map เนี้ย map ที่เราต้องไปล่าของนะครับ มันจะเดินไปเลยออกจาก map ที่เราต้องเดินบ่อยๆจะมีพวกอาวุธนะสำหรับไอ้พวกกระบองอะ เคยเห็นในตอนะครับ แต่ร้านค้านี้มันจะซื้ออะไรเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้อ่ะอันนึง ก็จะเปลี่ยนจาก creeper เป็นกีตาร์นั่นเองครับ ดีดกีตาร์ได้ด้วยอันนึง หาที่ โซโล่กีตาร์ก่อน อย่างเท่ อย่างเท่เลยโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับการมาเอาผ้าคลุมอันสุดท้ายนะครับก็เป็น Event ที่ใกล้จบแล้วโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะถ้าอยาก ดูเร็วๆก็ต้องคอมเมนต์ป่ะหรือผมต้องรีบตัดวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะรีบตัดแล้วกันนะครับโอเคครับสามารถไปดูคลิปอื่นๆเกมใหม่ๆได้ที่ช่องหลักเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน ไปกับการโซโล่กีตาร์อย่างเท่เลย